อาจารย์หงมีญาณหูทิพตาทิพย์ด้วยใช่ไหมครับ ก็ถ้าพูดใน ในในเรื่องของอ่าปริยัติเนาะในปริยัติในอภิธรรมเนี่ยจะบอกนะครับจะบอกว่า เมื่อสำเร็จ ถึงพระโสดาบันแล้วพระอริยะขั้นต้นแล้วเนี่ย จะมีอภิญญาห้าอัตโนมัติ จะมีอภิญญาห้าครบ ครบแน่นอน คือมีหลายๆคนที่แบบคิดว่าแบบ เออโสดาบันก็ธรรมดาธรรมดาเหมือนมนุษย์ทั่วไปอย่างเงี้ยเมื่อก่อนครูบาอาจารย์จะพูดไง หลวงพ่อปราโมทย์ก็พูด ช่วงก่อนนะนะแล้วก็ครูบาอาจารย์วัดป่ามานามพระอินทร์ก็พูด แล้วผมก็พูด สภาวะ จิตใจของพระโสดาบันเนี่ยเหมือนปุถุชนทั่วไปเหมือนกันเป๊ะมีคิดเรื่องกุศลอกุศล แต่ไม่ทำมานะคิดเฉยๆเนี่ยเหมือนปุถุชนทั่วไปแต่ความเร็วในการตัดกิเลสหรือว่าการดับภาพ ต่างกันเยอะ การปล่อยวางก็ต่างกันเยอะ ฌานก็ต่างกันเยอะระดับจิตก็ต่างกันเยอะสมาธิก็ต่างกันเยอะ คือที่ต่างคือแบบทุกๆอย่างคือคือต่างไง แต่ที่ไม่ต่างคือสภาวะ ของจิต ก็โลภโกรธหลง มีเหมือนเดิม แต่รู้เฉยๆว่ามันเกิดขึ้นดับลงรู้เฉยๆว่าเกิดขึ้นดับลง แต่ไม่ทำตามในสิ่งที่ผิดศีลไม่ทำในสิ่งที่ผิดศีลผิดศีลธรรม เนี่ยแหละคือคือความเป็นพระอริยะขั้นต้น คือจะมีหลายๆคนที่แบบดูถูกไงดูถูกเออโสดาบันก็แค่นี้เองเหรอเงี้ยแค่แค่พูดว่าสภาวะเหมือน ปุถุชนทั่วไปเนี่ยเขาก็แบบเออคิดว่าไม่เท่าไหร่เงี้ยที่จริง ฌานหนึ่งถึงสี่มีครบแน่นอนถ้าถ้าขึ้นระดับพระอริยะขั้นต้นนะตาทิพย์หูทิพย์ก็มีระลึกชาติได้ ถอดกายทิพย์ก็ได้ก็คือแล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้ใช้ฤทธิ์ของของกสิณในสายตัวเองที่ฝึกมาได้ เพราะผมจำไม่ผิดนะมีอยู่ห้าอย่างสามารถทำได้นะ แต่จะทำมากได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กำลังสมถะนะ คือกำลังสมถะเนี่ยมันมันจะเป็นตัวบอกว่า ใช้ได้มากแค่ไหน เข้าใจเนาะ <laughs> เข้าใจไหมใช้ได้มากแค่ไหน ถ้า ถ้าสมมุติอย่างครูบาอาจารย์ที่เป็นสายสุขาวิปัสสโกเนี่ยท่านมีฤทธิ์เหมือนกันนะมีฤทธิ์เหมือนมีอภิญญาหกถ้าเป็นพระอรหันต์ก็จะมีอภิญญาหกมีทุกอย่างเหมือนพระอรหันต์ทั่วไปไม่มีใครไม่มีนะ พระอริยะทุกคนมีตาทิพย์หูทิพย์ แต่จะใช้ได้มากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับกำลังฌาน เข้าใจใช่ไหม <laughs> ถ้าเปรียบเป็นเกมก็คือแบบ เป็นเกมเอ่อสามารถ เอ่อผู้ที่มีฌานไม่สูงมากเนี่ย สามารถใช้ skill level หนึ่งก็เพียงพอแล้วอะแบบแค่จัดการปุถุชนทั่วไปก็ ใช้ฤทธิ์เลเวลหนึ่งมันก็แบบเพียงพอแล้วเงี้ยไม่ต้องไปถึงเลเวลสิบหรอก <laughs> ไม่จำเป็นขนาดนั้นเงี้ยมันก็อยู่ได้เงี้ยอย่างที่ผมบอกช่วงที่ผมแบบ เข้าฌานไม่ได้เลยเงี้ยเพ่งไม่ได้เลยอย่างเงี้ย ก็ก็อยู่ได้ไงก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไง มันก็แบบใช้สอนธรรมท่านทั้งหลายเนี่ยแค่รู้วาระจิต แล้วก็ใช้ญาณทั่วไปมันก็มันก็เพียงพอแล้วมันไม่จำเป็นต้องใช้ฤทธิ์อะไรสูงส่งขนาดนั้น อย่างที่ผมบอกว่าถ้าถ้ามีใครแบบ มาท้าให้ไปพิสูจน์อย่างเงี้ย ก็ไม่ไป <laughs> คือมันไร้สาระพิสูจน์แล้วได้อะไรเงี้ยถ้าอยากรู้ก็ฝึกสิ ในพระไตรปิฎกก็มีไง ในพิธรรมก็มีบอกว่า ก็มีไงตาทิพย์หูทิพย์ก็มีไง <laughs> ใน ในอภิธรรมอะนะ ก็ไปฝึกเอาเองแล้วกันอยากรู้ว่ามันจริงไม่จริงได้ไม่ได้เงี้ย กำลังฌานต้องถึงนะถึงจะทำได้